สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล 2024-2025 แข่งขันกันในสัปดาห์ที่ 19 นะคะ คืนวันอาทิตย์ที่ 19 ธันวาคม 2567 ผลปรากฏว่าเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไป0-2 ค่ะ แมนซิตี้ได้ประตูจากเซวินโยในนาทีที่ 21 และฮาแลนด์นาทีที่ 74 ท็อตแนมฮอสเปอร์เสมอกับวูฟแฮมตัน2-2 สเปอร์ได้ประตูจากเบนตันกูนาทีที่ 12 จอห์นสันนาทีที่ 45+3 ส่วนวูฟได้ประตูจากวังฮีชานาทีที่ 7 และลาเซ่นในนาทีที่ 87 ฟูแล่มเสมอกับบอร์นมัธ2-2 โดยฟูแล่มได้ประตูจากคิมิเนสนาทีที่ 40 และวิลสันนาทีที่ 72 ขณะที่บอร์นมัธได้ประตูจากเอวานิลสันในนาทีที่ 51 และออตตาร่าในนาทีที่ 89 เอเวอร์ตันเปิดบ้านแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์0-2 โดยฟอเรสต์ได้ประตูจากวูดนาทีที่ 15 และกิฟไวส์ในนาทีที่ 61 คริสตัลพาเลซเปิดบ้านเฉือนชนะเซาท์แฮมป์ตัน2-1 โดยพาเลซได้ประตูจากชาโลบานาทีที่ 51 เอเซ่นาทีที่ 52 ขณะที่เซาท์แฮมป์ตันได้ประตูจากดิบลิงในนาทีที่ 14 เวสต์แฮมยูไนเต็ดค่ะเปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูลไปถึง0-5 โดยลิเวอร์พูลได้ 5 ประตูแบบไม่ซ้ำหน้าเลยนะคะ ได้จากดิอาสนาทีที่ 30 กักโปนาทีที่ 40 ซาร่านาทีที่ 44 อเล็กซานเดอร์อาร์โนนาทีที่ 54 และโชต้าในนาทีที่ 84 ค่ะ จากนั้นไปดูกันที่สถานการณ์ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2024-2025 สัปดาห์ที่ 19 นะคะลิเวอร์พูลเก็บ 3 คะแนนได้สำเร็จอีก 1 นัดแล้วค่ะทำให้ตอนนี้ลงแข่งไป 18 นัด โดยพวกเขามีอยู่ 45 แต้มนำเป็นจ่าฝูงอย่างเหนียวแน่นเลยนะคะ ส่วนอันดับ 2 ค่ะทะยานขึ้นมานั้นเป็นทางด้านของ Nottingham Forest ตอนนี้มี 37 แต้มจากการลงแข่งไป 19 นัด อาร์เซนอลนั้นอยู่ในอันดับที่ 3 นะคะ ซึ่งจะลงทำการแข่งขันอีกครั้งในวันพุธทำให้ตอนนี้ลงแข่งไป 18 นัดมี 36 แต้มค่ะอันดับที่ 4 เชลซีนะคะ จะลงทำการแข่งขันในคืนนี้ 18 นัดมี 35 แต้ม แมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ อยู่ในอันดับที่ 5 นะคะ 19 นัดมี 31 แต้ม บอร์นมัธอันดับที่ 6 19 นัด 30 แต้ม นิวคาสเซิลยูไนเต็ดอันดับที่ 7 นะคะ มี 29 แต้มเท่ากันกับอันดับที่ 8 คือฟูแล่ม แต่ว่านิวคาสเซิลนั้นแข่งขันน้อยกว่าอยู่ 1 นัด ส่วนแอสตันวิลล่าอันดับที่ 9 มี 28 แต้ม อันดับ 10 ไบรตัน 26 แต้มค่ะอันดับ 11 ท็อตแนมฮอสเปอร์มี 24 แต้ม เบรนท์ฟอร์ดอันดับที่ 12 18 นัด 24 แต้มนะคะ เวสต์แฮมอันดับที่ 13 23 แต้ม อันดับ 14 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะ 22 แต้ม อันดับ 15 คริสตัลพาเลซ 20 แต้ม อันดับ 16 เอเวอร์ตัน 17 แต้ม อันดับ 17 วูฟแฮมตัน 16 แต้ม อันดับ 18 เลสเตอร์ซิตี้นะคะมี 14 แต้ม อิปสวิชทาวน์อันดับที่ 19 มี 12 แต้ม และอันดับที่ 20 คือเซาท์แฮมป์ตันมี 6 แต้มค่ะ ไปดูกันที่โปรแกรมการแข่งขันในคืนวันจันทร์ที่ 30 ธันวาคม 2567 อิปสวิชทาวน์ลงแข่งขันพบกับเชลซีในเวลา 2:45 นาทีและเวลาเดียวกันแอสตันวิลล่าพบไบรตัน ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในเวลา 3 นาฬิกานะคะ คืนวันพุธที่ 1 มกราคม 2568 เบรนท์ฟอร์ดพบกับอาร์เซนอลในเวลา 24:30 นาทีค่ะ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ